สังคมของปลานะคะเป็นสังคมที่แปลกมากค่ะคุณรวันดา เพราะว่าเวลาที่มันขาดแคลนตัวผู้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ตัวเมียบางตัวเนี่ยรู้จักจะปรับตัวเองเป็นตัวผู้ค่ะแล้วก็ผสมพันธุ์นะคะทั้งนี้ก็เพื่อการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์ณแหล่งน้ำนั้นไม่ให้สูญพันธุ์ไปค่ะ
อ๋อ คุณผู้ชมคะและปลาแซลมอนนะคะก็เป็นปลาชนิดหนึ่งค่ะที่มีลักษณะแบบนี้เลยแต่ว่าปลาตัวผู้เนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเพศตัวเองให้กลายเป็นตัวเมียได้และสามารถทำหน้าที่วางไข่ได้เมื่อถึงคราวที่จำเป็นนะคะพูดถึงปลาแซลมอนแล้วเนี่ยขออนุญาตนำคุณผู้ชมนะคะไปดูการเพาะเลี้ยงปลาแซลมอนที่ประเทศญี่ปุ่นกันค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะและก่อนจากไปในวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะว่าแม้แต่สังคมของปลานะคะก็ยังที่รู้จักปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อการดำรงอยู่อย่างยั่งยืนค่ะ
และตอนนี้นะคะในสังคมไทยต้องการความรักและความสามัคคีถึงเราจะแตกต่างแต่เราไม่แตกแยกค่ะ ขอความสมานฉันท์จงมีแก่ทุกส่วนในสังคมไทยค่ะ
ขอความสมานฉันท์จงมีแก่ทุกส่วนในสังคมไทยค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกอย่าไม่ใช่ของฟรีของซื้อของขาย
เจ๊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 นี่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 แหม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 
อะไรอ่ะ
พระเอกกับนางเอกร่วมมือกันจับโจรฆ่าไถ่ส่งตำรวจโดยละม่อมโอ้โหเอียนเราไม่รู้จะสร้างข่าวไปถึงไหนกับพวกนั้นเนี่ย
แหมมันก็แน่แหละก็ตอนนี้มีแต่ข่าวเช้าข่าวโชว์นี่มันก็ต้องสร้างภาพหน่อยแหละให้เป็นฮีโร่ของสังคม
นี่แต่สร้างภาพแค่ไหนมันก็ไม่เนียนหรอกเฟ้ยเป็นคนฉลาดมีสติจับโกหกได้หมดเลยไอ้ผู้ร้ายเนี่ยนะมันก็เป็นผู้ร้ายหนังไทยชัดๆตัวประกอบเข้าฉากเพื่อนสนิทของเจ้าพระเอกตัวดีนั่นเอง
อ่ะ <laughs> สงสัยเล่นละครจนเข้าเส้นมั้งนะโอ้โหก็แค่ตบตาได้แต่พวกประชาชนผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายตาสีตาสาเท่านั้นแหละคนอย่างเราเราวงการมายารู้ทัน รู้ทันนะจ๊ะ
ไม่โง่ไงไม่โง่
ใช่
เขาถึงบอกไงฟางกับหญ้าไม่กิน
เออไม่มีอะไรเกาะอุ๊ยคุณพัดขา อุ๊ยคุณพัดเก่งจริงเลยค่ะปราบโจรในชีวิตจริงด้วยไม่ปล่อยให้คนชั่วลอยนวลอุ๊ยอย่างนี้นะคะรสมากค่ะเป็น The Idol เป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนเลยนะคะ
โอ้โห คนวงการมายาที่เขามายาใส่กันโครดโครดเลยนะเนี่ย
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก นี่พี่ละไมผมขอกาแฟเอาดำๆเลยนะไม่ใส่อะไรเลยนะ
จ้า จ้า
แม้แต่กาแฟก็เข้มเข้มเท่ๆนี่มันสมกับเป็นฮีโร่ของยุคเลยเนี่ย
อื
สุดยอด
มเมา
เอ่อคุณพัด ว่าอะไรนะคะ
เมา
เอ๊ฉันว่าคุณนี่ใกล้ชิดสนิทสนมกับพี่อ๋อมแอมมากเกินไปหน่อยหรือเปล่าคะเนี่ย
เมื่อกี้ตอนเข้าไปอะประมาท
นี่นวันดาพวกนั้นเขามาทำอะไรกันเหรอ
อ๋อที่ช่องเขามีประกวดหาพระเอกหน้าใหม่นะคะวันนี้เขานัดสัมภาษณ์กันแหละ
กาแฟดำไม่ใส่อะไรเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่พัดพี่พัดโหสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดี
พี่พัดเท่มากเลยครับรู้ไหมว่าพี่เนี่ยเป็นไอดอลของผมเลยนะครับ
จริงเหรอ
ครับครับ
ตัวจริงอ่ะ
หล่อกว่าในทีวีอีกนะครับพี่
พูดเนี่ยพูดอะไรเชื่อไม่ได้เนี่ยฮะ
ไม่กลัวแล้วครับ
อืมไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมพวกนี้ ทักแต่คุณไม่เห็นทักฉันมั่งเลยเนาะคุณว่าไหม
เป็นอะไรละวันดาฮะ
เปล่าเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่อมแอมมาถ่ายร้านจอดรถก่อนเลยนะแล้วก็เสร็จแล้วก็ย้ายไปที่มุมตึกนั้นนะโอเคอ้าวพี่อมแอมสวัสดีครับพี่
สวัสดี
เชิญพี่เป็นไงบ้างไหวไหมพี่
ไม่เป็นไรเว้ยน้องมันยังห่างหัวใจว่ะ
พี่อมแอมคะนึกว่าคุณนิวจะส่งคนอื่นมากำกับแทนพี่ซะอีกเพิ่งออกจากโรงพยาบาลน่าจะพักสักหน่อยนะคะ
อืม น้องระวันดาครับถ้าวันนี้พี่ไม่มากองถ่ายพี่ก็คิดถึงน้องแย่สิครับคนสวย ไง ไอ้น้อง วันนี้ในคิวมียี่สิบซีนนะเว้ยต้องถ่ายให้เสร็จนะ
ค่ะ เดี๋ยวแต่งหน้าพระเอกก่อนนะ
นี่ไม่เห็นหรือไงว่าใต้ตามันคล้ำมากเนี่ย โปะคอนซีลเลอร์หนักๆหน่อยสิเดี๋ยวหน้าก็เด้งสู้หน้านางเอกไม่ได้หรอก
เฮ้ยไอ้พัด เดี๋ยวหน้านายเขาไปมันจะลอยออกมานะเว้ยเฮ้ย นางเอกเขายิ่งดำๆอยู่ พี่จัดแสงลำบากว่ะไอ้น้อง
พี่อาจจะขาวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ค่ะเออพี่ออมแอมคะวันนี้พี่ออมแอมมากินยาอะไรผิดหรือเปล่าคะเนี่ย หรือว่าตอนไปหาหมอให้หมอผ่าตัดอ่ะเขาตัดมดลูกตัดอะไรต่ออะไรของพี่ทิ้งไปวันนี้ถึงได้แลดูห้าวเป้งเป็นผู้ชายพอให้หนูหลงผิดคิดว่าเป็นผู้ชายไปด้วยอ่ะ
นี่นี่นี่ ยายเปรี้ยวหวานยะ ดูเบิ่งตาดูดีๆสิยะหล่อนว่าฉันนี่ออกจะเป๋ห้าวซะขนาดนี้เนี่ย
เป๋ห้าว
เออมันต้องเปลี่ยนบุคลิกกันบ้างแหม
ก็บุคลิกก็ดีแล้วนี่บุคลิกเป็นผู้กำกับ
แหมถ้าขืนถ้าฉันฉันทั้งเป๋ ทั้งเป็นกระเทยด้วยนะ อะไรจะเกิดขึ้นรู้ไหมมันจะกับ พิการซ้ำซ้อนสิยะหล่อน
พิการซ้ำซ้อนเนี่ยผู้กำกับขาไม่มีใครกัดก็กัดตัวเองเดี๋ยวดูจัดให้ค่ะไม่เจอหลายวันมันแต่เดี๋ยวตอนนี้เขียน
แต่งหน้าแต่งหน้า
ค่ะได้ค่ะได้โอเคค่ะขอได้ย่าเขียนขอบตาล่างนะคะ
นี่นี่นี่เขียนอะไรเนี่ย เขียนขอบตาล่างสักคล้ำขนาดนี้เนี่ย นี่หนังไทยละครไทยนะไม่ใช่หนังแขกอะไรยะเนี่ย ฮะ
มือมันเผลอไปหน่อยค่ะพี่ชาย
อย่างนี้คนเขาก็ไปเมาส์ไปลือกันได้สิว่าพัดพัสกรนับวันยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นจนให้อภัยไม่ได้เนี่ย เช็ดออกเดี๋ยวนี้
ขอโทษค่ะเผลอเผลอมือไปหน่อยค่ะ
อะไรเนี่ยฮะ แค่เป็นคลีโอพัตราหรือไงเนี่ย
เอ้า พี่พาร์ทโถหนูตกใจหมดเลยอะค่ะ นี่มายืนทำอะไรเงียบๆอยู่เหรอคะ
ก็ยืนดูนุชอยู่เพลินๆนี่แหละ
อืมแหม มาทำเจ้าชู้ใส่นุชอีกแล้ว แอบซุ่มดูอยู่เงียบๆอย่างเงี้ย คิดอะไรกับนุชปะคะเนี่ย
ก็ใครจะไม่คิดละจ๊ะ ก็ดูนุชแต่งตัวสิแปลกๆอย่างเงี้ย นี่กางเกงเอวต่ำอย่างเงี้ยเขาไม่ใส่กันแล้วนะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็ต้องใส่กางเกงเอวสูงๆแล้วดูรองเท้าสิส้นสูงอ่ะมันควรจะใส่กับกระโปรงหรือเปล่าวะว่าไหม แล้วดูสีเสื้อสิ ดูจัดมาสิ มันสลิมไปหรือเปล่าเนี่ย
เป็นผมว่าเป็นน่ะยังไงก็เป็นเป็นแน่ๆเชื่อหัวไอ้ทอมมาวะคนอย่างทอมดวงตาแหลมคมเป็นแน่ๆ confirm
ไม่เป็นฉันขอรับประกันว่าไม่เป็นคนคนนี้ถ้าเป็นนะคนทั้งโลกเป็นกันหมดแล้วจ้ะ
ก็ผมว่าเป็นไงเขาเป็นแต่เขาเปิดเผยไม่ได้เพราะคนระดับนี้นะฝ้ายถ้าเปิดเผยมามันจะเสียหายอะ
เมื่อวานนี้ฉันเห็นกระตาเลยเขามาทั้งครอบครัว พ่อแม่ลูกโอ้โหทั้งจูบทั้งหอมกันนัวเนียถ้าเขาเป็นน่ะเขาไม่ทำอย่างนี้ออกนอกหน้าเปิดเผยหรอกอย่า
เออพ่อพี่พี่คะขอขอแทรกนิดนึงได้ไหมคะคือจะบอกว่าคนสมัยนี้มาไว้ใจกันไม่ได้เลยนะคะสิ่งที่เราเห็นเนี่ยบางทีอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะ คนที่เป็นเนี่ยรุ่นดาก็เห็นว่ามีลูกมีเมียกันยุ่ยเยี้ยเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็แสดงออกนะคะว่ารักเมียมากๆอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงคะว่าเป็นไม่เป็นเราจะอะไรมาวัดคะพี่
น้องวันดา ยุคสมัยนี้เรามีประหลอดแล้วคะเราก็ประหลอดเนี่ยวัดถ้าอยากรู้ว่าเป็นไม่เป็นวัดก็ไปหนึ่งนาทีจึกเขานั่นรู้เลย
เดี๋ยวนี้เรามีประหลอดวัดสิ่งนั้นแล้วเหรอคะ
โอ้ยคุณน้องละวันดาค่ะเขาวัดกันมานานแล้วล่ะค่ะ นี่นะพี่ก็เห็นว่าคุณบ๊อบเนี่ยนะเขามาทำงานทุกวันนะบางวันเนี่ยเขาก็ไอบ้างเออบางวันก็สั่งขี้มูกแต่เขาก็มีหน้ากากปิดนะคะยังไงยังไงพี่ก็ว่าคุณบ๊อบเนี่ยไม่เป็นไข้หรอก
นี่พูดกันถึงเรื่อง
ไข้หวัดใหญ่สองพันเก้ากับคุณบ๊อบฮะเอ๊ะนี่น้องละวันดาคิดว่าพวกพี่คุยกันถึงเรื่องอะไรเหรอคะนี่นี่น้องพี่ทะลึ่งนะเนี่ยทะลึ่งนะ
แบบเปล่าเปล่าเลยค่ะก็เห็นบอกว่า เป็น ไม่เป็น
ทะลึ่งก็รัก
ไม่ใช่อะค่ะ
น่ารักเข้าไปใหญ่อะอวบไหมเนี่ยอวบไหมเราอะวันเนี้ย
เป็น มีสิทธิ์เป็นเลยล่ะจะบอกให้
ฮะ เป็นไข้หวัดใหญ่สองพันเก้าหรอ
เป็นเก้งกวางจ้ะพี่พัดของเธอเขามีสิทธิ์เป็นเก้งกวางนี่คนอะไรจะขยันสร้างข่าวให้ตัวเองเป็นคาสโนวาทำงานกับผู้หญิงคนไหนก็เป็นข่าวกับผู้หญิงคนนั้นทุกคนไม่เลือก ขนาดหน้าอย่างเธอเขายังจีบลงเลยโหยลองคิดดูให้ดีนะว่าเขาจงใจสร้างข่าวเพื่อกลบกระแสความจริงอะไรบางอย่างหรือเปล่า นี่พูดแล้วไม่อยากจะเซตว่าฉันเนี่ยจับผิดอะไรบางอย่างได้ งานเนี้ยอย่าให้ซ้อแปะจับได้คาหนังคาเขาแล้วกัน ไม่งั้นโดนแฉแซบแน่แน่